You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวปะ ไหนๆเราก็ ไม่ได้เล่นนานนะครับเรามาไต่ rank กันหน่อยดีกว่า ขาดอีกสองร้อยกว่านะ โอเค เมื่อกี้เล่นอยู่แล้วหลุดนะครับ ทุกคนก็เลยแบบเลิกอัดเลย มาลองอัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะโหเสียดายเลย เสียแต้มไปร้อยหนึ่งฟรีๆเลย โอเคครับไปไปลองดูกัน ใช้เหมือนเดิมนะครับ เป็นโซโลสูทดำนะครับ แล้วก็ลูฟี่รอนะ จากภาคเรดโลซ่านะครับผม ผมรอ โซโลเอ็นมะอยู่นะ ตัวดาบอ่าร่างดาบใหม่นะ ที่ไปบู๊กับไคโดนะครับผม ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอลองรอไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอดู อี เอ็กซ์ ใหม่ด้วยว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ว่าจะดองเพชรต่อไหมหรือว่าจะกดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน หลันๆนะครับโอ้โหมีคนไทยด้วยสวัสดีคุณหลันๆด้วยนะครับ มาช่วยกันให้ชนะนะครับผมตานี้ ครับพลังฝั่งเราแสนหกหกครับ เราเวลร้อยหมดนะ ฝั่งนู้นแสนห้าห้านะ โอเคเขาให้ชนะแล้วกันนะเรา แต่งเพื่อนๆก่อน เล่นเล่นหยุดๆนะครับ ไม่ได้เล่นต่อเนื่องในช่วงนี้ บาย เดี๋ยวเราวิ่งไปบนเลยนะครับ ให้ นั่นแหละ ให้สายวิ่งเขาดึงไป ลุย อุซอปจะยิงนะครับ บึ้ม เหมือนโดนหรือไม่โดน ไม่เข้าใจ น่าจะโดน บึ้ม เนี่ยอุซอปเขาจะไม่ค่อยล่วงนะครับ แต่ได้แน่นอน นี่ครับ เอาโล่ก่อนหนึ่งที แล้วก็ฟัน เค โอ ไป อุ้ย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  เดี๋ยวลองดูข้างล่างแป๊บนะครับ บึบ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  โอ้ย เชื่อมต่อไม่เสถียรอะไรตอนนี้ มา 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 อุ้ย หู กดโล่ไม่ทัน เหวอเลยครับ เอา skill หนึ่งไปกิน ล่วงไป นอนคู่ ดึงธงเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใช้ skill ใส่อะไรอะ อ๋อ ใส่ลูฟี่ บึ้ม เค โอ ครับ สองหมื่นกว่า ดาบฉันติดฮาคิอยู่ โอ้โห ใส่ skill กันยับเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งหลักแป๊บนะ เพื่อนเห็นอะไรไหม โอ้โห ไม่รอดนะครับ เจ้าอูซอฟตัวดีนะครับ ฟรีรอออกอาละวาดหน่อย โหฝั่งนู้นยกขยงดึงธง สายวิ่งสีแดงทั้งทีม โอ้ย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 แพ้นะเนี่ยแพ้เนี่ย เอาไปดูดเลือด จับได้หนึ่งหน่วยไหม เค โอ อุซอฟจะตายนะครับไหนเพื่อนเราจัดการเราเก็บสเน็กแมนกัน อืมดอทครับดอทหลบไป โอ้ยติดไอ้กับดักเขานะครับ อืม แพ้ใช่ไหมเนี่ย เอาจริงเลยทุกคน ดึงธงหน่อยเพื่อน โอ้ยได้โล่ก่อนครับ โชคดีปะอีกธงนึงอีกธงนึงอีกธงนึง แบบนี้ไม่ได้นะ ตัดเลือดหน่อย เค โอ ดึงสวยครับสามธงยี่สิบวิ เดฟก่อนครับ เดี๋ยวเราป้วนเปี้ยนในธงเลยนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ฝั่งบ้านเขาหมดละ คอยดูดมาต่อยเอา ขอหนึ่งหน่วยครับดึมหมื่นห้าติดไฟติดไฟเผาตายไป โอเคตัดเลือด บึม เอื้อชนะครับ พลิกไปพลิกมาจนได้โอ้โหโดนนับธงแล้วนะเมื่อกี้นะ ขอบคุณคุณหลันหลันด้วยนะครับที่เล่นด้วยกันนะครับผม โอเค พึบสวยงามครับคะแนนก็ อุ้ยไปกดขอเป็นเพื่อนใครอะมือลั่น แปดพันหกนะครับ เค โอ ไปเก้านะ ไป คุณหลันหลันได้ ช่วยขอบคุณที่ช่วยกันนะครับคุณหลันหลันนะครับ ถ้าดูคลิปสวัสดีด้วยนะครับผม ไปไปลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อีกตาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่น่าจะได้นะครับ เอ็ดเอ็ดนะน่าจะอีกสักสองตานะ ไม่ค่อยได้เก็บแรงเลยนะครับทุกคนอยู่แรงอะไรแล้วนะครับเล่นตัวอะไรเป็นหลักๆเนี่ยมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะว่าตัวนี้ ตัวตอนช่วงนี้แบบตัวไหนโกงตัวไหนดีนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ บางทีเจอบางตัวยังหาวิธีแก้ทางมันไม่ได้นะ แต่ทำไมไม่เจอโรเจอร์นะเมื่อกี้หรือว่าไป เอส เอส หมดแล้วโรเจอร์ โอ้ด่านนี้อีกแล้วนะครับ State Water เซเว่น อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะด่านนี้ ใช้เป็นโซโลสูตรก่อนครับเหมือนเดิม ของเรามีโรเจอร์ไม่มีชื่อภาษาไทยเลย เจ ซี เอ้ย เจ ซี เมื่อกี้อยู่กับเราแบบแวบนะ ฝั่งเราครับแสนหกห้านะครับ มีโรเจอร์หนึ่งตัวนะ มีคิดนะครับ สุดยอดสายป้องกันนะครับ ฝั่งนู้นแสนหกหก โอเค ป่ะลุย แต่งเพื่อนๆก่อนนะครับผม เราวิ่งไปกันกลางเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ เพราะว่าเรามีอยู่ซอฟใส่วิ่งนะ เดี๋ยวเราวิ่งไป save เขาหน่อยแล้วกันนะ ใส่โล่จะได้อยู่หนึ่งอยู่สองไปนะ เฮ้ยเขาดึงก่อนนะ ถ้าใช้ skill นี่ว่าวนะครับ ปุ๊บ นี่ เฮ้ย อะไรอะฟันเสาเหรอ หรอฮะ ล่วงไป พอลงจากการกระโดดนะครับ เขาจะรับ skill เราเต็มๆ ดอดได้อีก เอ้ย ไม่ได้จะขึ้นเรือ ออกมา ออกมา นั่นไง เอื้อกลับบ้านเฉย เหมือนปกเหมือนเปิด warp นะครับ ใช้ skill รอ เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ หรือมันเป็นในนี่นะ จังหวะบันไดหรือเปล่า นี่ไง ตาเหี่ยวไปฟันอะไรเพื่อนเรา เขาจะหันมาเล่นเราแล้วครับ โอ้โห โดดหลบพร้อมกัน แต่ว่าอย่างว่าครับเราเก่งกว่า <laughs> เราเล่นนะครับ เราเล่น เอาธงก่อนครับ เพื่อ boost ทีมครับผม ฝั่งนู้นเขาจะได้แล้ว เขาได้แล้วเขาก็จะโหดมาก เฮ้ย มีคนมา ปึ๊บ ขออนุญาตหลบ โห ไม่น่า ไม่น่าดึง ปล่อยธงเลย โอเค เฮ้ย ฝั่งเรามีโดนป่วนบ้านอยู่นะครับ สวัสดีเฮเบฮิเมะ skill ว่าวไปหนึ่งทีครับผม โอ้ย เอาดาบฮาคิไปกิน นี่ไม่ให้ขึ้นเรือ ตายซะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมบ้านเราสู้ไม่ได้วะ คนเห็นรอกำลังลุกไหมครับ โล่หมดครับ บึ้ม เฮ้ยโหหลบได้อีก เทพว่ะ แต่ก็ไม่น่ารอดอ่ะ เพราะว่าเจอเรานะ มีคนมาครับ ถึงเราไหม โอ้โห ถึงอะ นี่ว่าหลบแล้วนะ ยิงมา ยิงมา ยืนเป็นเป้านิ่งเลย โอ้ย เลือดเราครึ่งหลอดอะไปกดหน้าบ้านเขาได้เปล่าไม่รู้นะ จะเอ๋ก่อน อุ้ย ปิว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเล่นแปลกๆแล้วแป๊บนึงนะครับ ถ้าคิดไม่ได้อยู่ในธงนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้ ล่วงไหม ถึงไหมเนี่ย ถึงพอดี เข้าไปเด้งกลับเลยครับ เค โอ save บ้านเพื่อน สิบห้า วิสุดท้าย โอเค ชนะแล้วครับ ถ้าเกิด ตรงธง B ของเราไม่ตายหมดนะ เรา save บ้านก่อนนะครับ ฟุบอุ้ยหลบไม่พ้นอะสามวิ น่าจะชนะแหละ พอเต็มหลอด โอเคครับ เรียบร้อย ตืดตืดตืด ขอ เอ็ม วี พี ได้ไหมนอนๆ กดไลค์ให้ใครเดียให้คิดแล้วกันนะ เมื่อกี้เห็นคิดเยอะสุดนะ โอเคครับ จะ เอส เอส แล้ว คะแนน ห้าพัน กว่า โอเค อีกตาหนึ่งน่าจะ เอส เอส ละกันเดี๋ยวเราเล่นอีกตาเลยแล้วกัน ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ ไปครับ ลุย ขอให้ชนะแล้วกันนะครับ จะได้ พักผ่อนนะครับ ได้หยุดที่ เอส เอส แล้วก็รอของดีๆนะครับ เพราะว่าปั้นคะแนนไม่ทันชาวบ้านจริงๆนะผมไม่ค่อยมีเวลานะ ปะ แต่อยากจบ เอส เอส ให้ได้ทุกซีซั่นนะครับ ด่านสเตทบาลาติเอนะ โอเค โซโลก่อนครับ เมื่อกี้รู้สึกจะไม่ได้เล่นลูฟี่เลยนะ ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างโอ้มีโรเจอร์ด้วยนะฝั่งนู้นโอ้ฝั่งเรานี่สายบุกถล่มนะเลยนะ รอคิด โซโลลูฟี่ คู่ปรับไคโดทั้งนั้นนะครับ แสนเจ็ดกว่านะครับ โอ้ยฝั่งเรามีคน เอ็ม วี พี มาเหมือนเราด้วย อ้าวสวัสดีคุณดีรอกับชายตองเลยนะครับ ก็ออมมือกันหน่อยแล้วกันนะ คุณดีรอกับชายตองนะครับ ผมจะได้ขึ้น เอส เอส กับเขานะ อย่าทำเศร้าสิ ยิ้มก่อนเพื่อน ไป ลุย ฝากธงล่างด้วยครับ ฉันจะไปปาดธงบน ถ้าเรามากับโซโลแบบนี้นะ ผมขอดู ผมดึงธงให้ แล้วโซโลปาด skill ไปแล้วกันนะครับ นะครับ เผื่อมีตัวไหนโดนนะครับ แล้วเขาจะไม่ติดเกาะนะ มันจะไม่ซับซ้อนนะ อุ้ย โดนตัด skill เลย ไม่ work เลย ปุ๊บ ไม่ถึงหรอก นี่ วิธีปาดมันต้องอย่างนี้น้องเอ้ย อู้ตายตายตาย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ฟรีรอละวาด ตานี้จะรอดไหมครับทุกคน เพื่อนแบกฉันหน่อย ต้องตัดเลือดนะครับ ถ้าเจอโรเจอร์นะ โอ้โห ปิวเลย ฝั่งนู้นตัวโหดๆเยอะนะ เฮ้ยฝั่งเราก็โหดจะไปกลัวเลย มานี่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 ไคโดเหรอบึ้ม เพื่อนต่อยล้มซะได้ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าโอเคอยู่ รอไคโดลุกครับ โอ้โหเขามากดเราแบบหน้าบ้านเลยนะ โอเค โทษทีนะลูฟี่ ขออนุญาต ลัด อุ้ย ตายเอาเนี่ย ข้ามมาหน่อย เม็ดเอ้ยโหยช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับ โอ้โห จังหวะนรกมากนะ ยืดมือไปต่อยโดนแล้วนะครับสเน็กแมนมาต่อยเราก่อนนะครับ สุดยอด โอ้โห แล้วเขาแบบว่าเขาบูทแล้วด้วยมั้ง มาทำไมเนี่ยสเน็กแมน ไม่ตายด้วย โอ้ย ดอทก็ไม่หลบเรา เสียดาย skill อืม เค โอ ไป ตอนนี้เราจะแพ้เอานะครับเนี่ย โอ้โห เราคิดอยู่ในธงนะ เฮ้ย เขาพุ่งออกมานอกธง ครึ่งหลอดครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม เขามากันกลางกันเพียบเลยนะครับ แต่เราจะไปล่อหน้าบ้านนะ เพื่อให้เขากลับมากันนะครับ พวกนี้ โลหมด โอ้โห ตายสนิท ยี่สิบวิ เพื่อนกันกลางไว้ โอ้โห ตอนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนจริงๆนะ ที่แบกนะครับ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เฮ้ย อย่าออกจากธงกัน เฮ้ย โอ้โห แพ้เฉย ออกจากธงกันทำไม โอเค เราก็อ่อนจริงๆแหละตาเนี้ยนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผม โอ้ตอนนี้เล่นไม่ได้เลยจังหวะแบบนรกไปหมดเลย ขอโทษทุกคนเลยนะ เราไม่ได้โยนนะทุกคน ฝั่งนู้นโหคุณดีรอโหดมากนะครับ ร้อยสามสิบสาม เพชรหมดไหม หมดแล้ว เอาอีก อย่าไปยอม ด้านนี้ชนะร้อยสามสิบสามเหรอ ก็ไม่น่าจะ เอส เอส นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่เมื่อกี้ต้องขอโทษทุกคนเนี่ยที่ทำให้ผิดหวังนะครับ เล่นไม่ได้เรื่องจริง ฝั่งโน้น โอเค ฝั่งเรามีโรเจอร์นะ มีคิด ฝั่งนู้นลูฟี่ ลูฟี่ โอเค ป่ะ เดี๋ยวไปลองดูกันครับ โอ้จะ เอส เอส อยู่แล้วอะเนี่ยมันเป็นชอบเป็นยังไงครับ พอจะ เอส เอส ที่ไรนะ ต้องแพ้ตลอดอะ ต้องเล่นไม่ออก ต้องมีปัญหาตลอด ไป ยิ้ม ลุยแรง ไปครับตอนนี้เราจะเอาให้อยู่นะทุกคน พึบฝั่งเรามีโซโล่ตัวเดียว ไม่ต้องแย่งกันใส่ skill ละ เอาไปหนึ่งตัวเอ้ยเขาได้โล่อยู่อ่ะทำไมไม่ติดอ่ะ บับ โดนสเน็กแมนนะครับไม่ตายนะ โอเคสวยครับ ลุเจลุเจ เฮ้ยโรเจอร์เราโหดว่ะ โอ้โห เจอแม่งปาดหมดอะ ขอบคุณเพื่อนเจอด้วยนะครับ นี่กูทำอะไรเนี่ย ตาเหี่ยวขออนุญาตฆ่าจานหน่อยแล้วกันนะ เอ้ยโหฝีมือว่ะ ชูวับ นี่ฉันก็หลบเป็น ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะครับตั้งใจหลบอยู่ <laughs> อืมตายสักที เหลือแค่นั้นก็ไม่ตาย อุ้ยโห มีมีเลี้ยวมาทางนี้ด้วย ว่าไงลูฟี่ เฮ้ยมันหลบ skill ผมได้ทุกคนเลยอะเดี๋ยวนี้เขาจับจังหวะโซโล่กันได้หมดแล้ว หรือว่าผมแบบ ตีให้เห็นชัดไปนะ แต่ว่าตายสักตัวได้แล้วนะครับตอนนี้ผมต่อยไม่หยุดเลยนะไอ้ฟันไม่หยุดเลยนะ ใช้ skill ครับก่อนจะโล่จะหมด เออ หล่นไปหนึ่ง ดึงธงทีคาคุ มันเกิดแล้ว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  ขอทำระยะหน่อยนะครับโซโล่ บึ้ม เค โอ ครับสี่หมื่นกว่า อีกตัวหนึ่งไม่หล่นนะครับบุ๊บ ต้องใกล้หน่อยนะถ้าเล่นกับเอ้ยตายครับเรียบร้อยห้าวไปหน่อย แต่อย่างน้อยก็ดึงไว้ให้เพื่อนได้อยู่นะครับ เพื่อนได้ธงบนกับธงกลางหมดละ ถ้าเราไปไม่ทันนู่นนะครับ พยายามอย่าวิ่งลัดไปนะเราวิ่งไปตามธงนะครับ เผื่อแบบหลุดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเราจะได้กันได้นะครับ ไม่ต้องรีบไปไปไฟมากนะครับ นะครับเราให้ดึงไปเพลินๆนะครับ โอ้โหมันเทพจริงๆนะ skill เราหลบกันได้ทุกตัวเลย อยู่ในธงไว้ครับนะล้มก็ล้มในธง เขาจะได้ดึงไม่ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดเมื่อกี้เราวิ่งลงล่างไปนะ เขาก็จะขึ้นมาซิลธงบนเรานะครับ อ่าต่อยให้ต่อยยืนให้ต่อย โอเค แตงครับผม กดให้โรเจอร์สุดโหดก่อนครับ เขาน่าจะ เอ็ม วี พี แหละนะ โอเคค่าไปสิบโอ้โห ใส่ค่าครับน้อนๆ ไม่ได้ครับ ไหนๆก็อัดละ มันต้อง เอส เอส สิวะ ไป ลุย ชนะที่เหอะ มันจะยี่สิบนาทีแล้ว อัดมาเนี่ย <laughs> นะครับ ไป ด่าน State Water เซเว่น นะครับผม ด่านน้ำขึ้นขึ้นลงลงนั่นเองนะครับ ไปครับ ใช้เป็นโซโลก่อนแล้วนะ ที่ผมใช้โซโลก่อนผม ชอบแบบว่ายืนระยะนะครับ ยืนระยะไกลๆนะครับ แล้วก็ ทิมๆไปก่อนนะครับ ต้นต้นเกม ค่าพลังฝั่งเราแสนเจ็ดนะครับ ดูฝั่งโน้นกัน ฝั่งโน้นแสนหกหกใกล้เคียงนะ ลองดู แตงเพื่อนๆ Get Treasure ใช่แล้วล่ะ อุซอฟนายต้องดึงธงให้ได้เยอะที่สุด ไปเลย เรามีแชงครูสมาด้วยนะครับ อี เอ็กซ์ ต้นฉบับของเราครับ โชว์ศักยภาพหน่อยเพื่อน ปาดทัน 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 บึ้ม หมื่นสี่นะของเราเอง ดียืนซ้อนกันเยอะๆครับ ยืนซ้อนกันเยอะๆ ไม่ได้กินฉันหรอก ฉันรู้ นายจะตีฉัน ทำอะไรเพื่อนข้า อ๋อ โอเค เพื่อนเราจัดการได้ ถ้าเกิดเราสามธงแบบนี้นะครับ แล้วเลือดเราเยอะนะ ยังเยอะนะ ผมชอบไปกดดันหน้าบ้านเขานะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ไปล่อเขาใช้ skill นะ และเขาก็ล่อผมใช้ skill ครับ อุ้ย ปิวปิวปิว ต้องไปกระโดดขึ้นเรือเด้อ สอนเพื่อนหน่อย ปุ๊บ ครับ ครับ ขออีกทีเดียวครับ เขามี skill ไหม เขาใช้ไปยัง อุ้ย แข่งโป๊ก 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 อยู่หลังนี่เฮ้ย ลบลบ ไม่หลุด ไม่หลุด ยังไงก็ตายนะครับ ต่อยเป็นเปอร์เซ็นต์ลูฟี่ เดฟเยอะแค่ไหน พวกล่อทะลวงเลือดควบควบตลอดนะ เฮ้ย เราเหมือนจะพลาดว่ะ เขาได้ธงกลางแล้วอะ เพื่อเราป้วนเปี้ยนอยู่กลางๆอะ เฮ้ย เขายังไม่ได้ เขายังไม่ได้ รีบไปกันครับ รีบไปกัน ตัดเลือดก่อนครับตัดเลือดเข้าไป วนเปลี่ยนไว้วนเปลี่ยนไว้เพื่อน อย่าให้เขาดึง ออกมานี่หนึ่งตัว เฮ้ยโหติดโล่มด้วยเหรอ ไปต่อยอะไรอะทำไมไม่ต่อย ฟี่โอนี้เมื่อกี้ จะตายเอาวะเนี่ย อ่ะเอาเลือดคืนมาหน่อย บึบบึบบึบ โอ้โห ชุลมุนนะ ไม่ไหวอะ นี่ผมเล่นอ่อนวะหรือว่าพวกเขาเก่งเกินวะ ดึงตรงกลางเลยเพื่อน เพื่อนจะยากอยู่นะครับแต่มีมีเพื่อนเราไปนู่นแล้วนะไปธงบีแล้วนะ ไปป่วนเขานะ ดึงกลางเลยได้กลางแล้วได้กลางแล้วได้กลางแล้ว กันให้เพื่อนก่อน ให้ผมว่าวอีกแล้ววะ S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  วิ่งมากันแล้วเพียบเลย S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  ค่า นี่ครับจะตายอะไรก็ให้มันนอนตายในธงเนี่ยแหละ อย่าให้เขาดึงได้ครับบึบบึบ บึบเออนอนจนหมดเวลาโอเค S S สักทีครับทุกคน ใคร เอ็ม วี พี นี่ขอบคุณ คุณดูดุนดุดเด่นอะไรสักอย่างนะครับ โอ้โห ได้อันดับสามนะขอบคุณเพื่อนๆที่แบกผมขึ้น เอส เอส นะครับโอเคเลื่อนขั้นสักทีนะครับผม ป่ะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับทุกคนทุกคนขึ้น เอส เอส กันแต้มเท่าไหร่แล้วมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับใช้เป็นตัวไหน อ่าไต่แรงกันนะครับพูดคุยกันได้นะครับผม ผมไปเอาของกัน พึบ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  กดไปโอ้โห ยาวๆเลยนะกว่าจะได้ขึ้นนะ โอเคครับก็ประมาณนี้วันนี้ ก็รอตู้ อี เอ็กซ์ กันต่อไปครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับใครมีเพชรก็สะสมไว้ก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดใคร ไม่อยากรอนะนี่เลย โรเจอร์ไปบ้าคลั่งกดได้เลยนะครับ หรือไม่ก็นี่ครับไปเอาคิดมาให้ได้นะครับ คิดโหดมากนะช่วงนี้นะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ